ยังมีรถทัวร์อีกครับท่านผู้ชมที่พัทลุงนะครับเมื่อวานนี้บ่ายสองโมง มีรถทัวร์บรรทุกนักศึกษามาชนมอเตอร์ไซค์ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายบาดเจ็บหนึ่งราย บนถนนสายเอเชียช่วงขาขึ้นกทมหน้าตู้ยามทางหลวงพัทลุง ผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงนะครับนอนอยู่กลางถนนตอนแรกยังไม่ทราบชื่อกับผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคนก็คือนายเขียวชุมชูคนขี่มอเตอร์ไซค์ ซึ่งมีบาดแผลตามร่างกายและก็ขาผิดรูป
ห่างออกไปพบรถบัสโดยสารเป็นแบบเช่าเหมาลำสองชั้นค่ะสภาพคือด้านหน้าพังยุบนะคะคนขับก็รอให้การอยู่สอบสวนทราบว่ารถบัสคันนี้คนขับคือนายเฉลิมเกียรติมะมิงขับพานักศึกษาจากนราธิวาสมาเที่ยวที่พัทลุงขับมาด้วยความเร็วขณะลงจากสะพานยกระดับมอเตอร์ไซค์วิ่งออกมาจากทางคู่ขนานค่ะก็ไม่ทันได้ระวังกันนะคะรถบัสก็เลยชนเข้าไปแล้วก็ลากไปตามถนนประมาณสักสามสิบเมตร ก็เจ็บหนึ่งเสียชีวิตหนึ่งนะคะสำหรับ